ธัมมาวุโธวาท หลวงปู่สาครธัมมาวุโธ วัดเวฬุวันตำบลท่าขนุน อำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรี แสดงธรรมเมื่อวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด การทำงานในด้านสมาธิภาวนา เราลองเป็นคนโง่ดูสิ เราทำหน้าที่ของเราคือดูใจของเรา มันตั้งมั่นแล้วหรือยัง มันข้ามโลกธรรมได้หรือยัง หรือมันข้ามเวทนาได้หรือยัง นี่คือตัวปัญหา ไม่ได้ไปอยู่ที่คำพูดของคนอื่น มันอยู่ที่ใจของเรา ปัญหาอยู่ที่ใจของเราเอง
ธรรมดาธรรมดา ภัยพิบัติ อันนี้เป็นภัยพิบัติภายนอก เราพูดเรื่องภัยพิบัติมาหลายปี เพราะเราไม่มีการเตรียมการ เราไม่มีการฝึกซ้อม เราไม่ได้คิดว่าจะมีเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นกับตัวของเรา นึกถึงคนที่อยู่กรุงเทพ เราบอกว่าให้เตรียมข้าวสารอาหารแห้งไว้นะ ถ้าเวลามันมีภัยพิบัติเกิดขึ้นแล้ว มันจะลำบาก ต้องมีข้าวสารมีอาหารแห้ง อย่างน้อยก็มีพวกมาม่าปลากระป๋องอะไรต่ออะไร เห็นพอที่จะอยู่ได้ สามสี่วัน กว่าคนอื่นเขาจะมาช่วยเราได้ งั้นเรามันต้องเตรียมไว้ ไฟฉาย ไฟฉายที่ใช้ถ่าน มันต้องมีไฟฉาย มีไฟแช็ก มีเทียนไข มีน้ำสำหรับที่จะกิน เวลาฝนตกมาน้ำท่วม ไม่ใช่ว่ามันจะกินน้ำในห้วยได้ น้ำมันขุ่น ภัยพิบัติจากอุทกภัยจากวาตภัย จากธรณีพิโรธ มันต้องมี เตรียมของไว้ พวกข้าวสารพวกอาหารแห้งพวกน้ำพวกอะไร ไฟชักไฟเช็กไฟฉาย ถ้าเราเคยได้ยินได้ฟังบ้าง มีแต่คนเขาว่านะ นี่อย่างพระสององค์ที่มรณภาพไป อาจารย์ปิ่นกับอาจารย์หวดนี่ เรา นิมนต์ไปฟังบรรยาย เรื่องความมั่นคง ในองค์กรต่างๆ โอ้ยเมืองไทยไม่มีหรอก ที่มาจับตัวประกันที่มาทำอะไรต่ออะไร ก็เพิ่นเป็นตัวประกันเอง ไปก้าวร้าวใส่กับคนที่เขามีอาวุธในมือมันได้หรอ มันไม่ได้ เราต้องโอนโยนอ่อนผ่อนตามไป รอเวลาที่จะพวกเขาจะมาช่วยอันนี้ไม่ทำ เพราะไม่มีความรู้เรื่องการเป็นตัวประกัน เราพาไปฟังบรรยาย นิมนต์ไปก็ไม่ไป ไปครั้งเดียว เรื่องภัยพิบัติเรื่อง น้ำท่วมเรื่อง วาตภัยอุทกภัยอะไรต่ออะไรต่างๆธรณีพิโรธ เพราะว่าคืออะไรธรณีพิโรธแผ่นดินไหวภูเขาถล่ม เรามีความรู้เราก็ เป้าหมาย หรือเกิดศึกสงคราม ศึกสงครามลูกปืนใหญ่ มันจะไม่ลงที่บริเวณศาลา รอบศาลาหรือรอบวัด สองตารางกิโลเมตรหรือสี่ตารางกิโลเมตร เพราะมันมี mark ในแผนที่ ตอนที่เขามาสำรวจเราบอกให้ mark ไว้ เส้นทางเข้าวัดเข้าอะไร ตอนเขามาสำรวจเขามานอนอยู่ที่วัดเรานี้ พวกสำรวจทางภาคพื้นดิน เป็นสถานที่ที่ปลอดภัย ถ้าเกิดศึกสงครามมา แต่ถ้าเป็นไอ้ลูกปืนจากข้าศึกก็ไม่แน่นะบัดนี้ เพราะเขาไม่มี ก็แบบเดียวกันกับที่เขา ทางเขมรเขายิงเข้าไปหมด เขาไม่มีเป้าหมายแล้วแต่ แต่ถ้าปืนทาง นั่นก็ปลอดภัย มันปลอดภัยในระดับหนึ่งนั่นนะ อย่างทางแม่สอดเมื่อไม่กี่วันมานี่มั้งอาทิตย์ ไม่ถึงอาทิตย์มั้งต้องอพยพโรงเรียน ลูกปืนมาตกที่สนามโรงเรียน ฉะนั้น เรื่องภัยพิบัติพวกนี้ เรื่องภัยพิบัติ เรื่องนอกกาย มันก็ยังพอที่จะ โอนอ่อนผ่อนตามไปกับมันได้ แต่ภัยพิบัติภายในมัน มันโอนอ่อนผ่อนตามไปกับมันไม่ได้ มัจจุราช มันไม่เคยปาณีกับสัตว์โลก ขึ้นอยู่ว่าอายุไข ขึ้นอยู่ว่ากรรม ยังมีอยู่ไหม อายุไขยังมีอยู่ไหม หรือมันหมดทั้งกรรมทั้งอายุไข หรือเกิดอุปฆาต ด้วยโรคาพยาธิชราภาพต่างๆมันหมดอายุไข คือมันเกิดขึ้นมาปัจจุบันทันด่วนแล้วก็สิ้นไปเลย นี่เรียกว่าอุปฆาต ถึงแม้อายุไขมีอยู่ ถึงแม้กรรมมีอยู่แต่มันเกิดโลกปัจจุบัน โลกลม โลกอะไรที่มันเกิดขึ้นมาในปัจจุบัน มันทำให้เราสิ้นไปได้ทั้งนั้น หรือล้ม หัวกระแทกพื้น ก่อนมันจะล้มนั่นมันก็คือหมดสติก่อนมันถึงได้ล้ม ฉะนั้น ภัยภายในนี่ เราจะแก้ไขยังไง ที่เราจะข้าม วัฏฏะได้ที่เราจะข้ามสังสารวัฏได้ ถ้าอย่างนั้นเราก็จะมาเจอภัยซ้ำๆซากๆอยู่อย่างนี้ ผู้เจ้าบอกว่าโลกสันนิวาตอันนี้ไม่น่าลื่นลม สังสารวัฏอันนี้ก็ไม่น่าลื่นลม คำว่าสัมมาทิฏฐิ คือผู้เห็นภัยของวัฏฏะ ผู้เห็นภัยของสังสารวัฏ เหมือนกับเราเดินอยู่บน ถ่านไฟทุกวันนี้ ไม่ได้มีความสุขความสบายอะไรนะ เราเดินอยู่บนถ่านไฟ หรือเราเดินอยู่ใน แผ่นทองแดง หรือเราเดินอยู่ใน โลก อบายภูมิ ถ้าจิตใจของเรา ไม่สงบ ไม่เป็นไปกับตามแนวทางของมรรค มันก็เหมือนกับนอนอยู่กลางกองไฟโดยแท้ เพราะว่า ไฟอันนี้ มันไม่มีควัน ร่างกายของเราเนี่ย หายใจเข้าหายใจออกมีแต่มันชำรุดทรุดโทรมไปตามกาลตามเวลาของมัน นี่มันเป็นภัยอันใหญ่หลวง แล้วเรามีเวลาที่เหลืออยู่นี่ เราจะทำสมาธิภาวนาทันไหม เราจะ พิจารณา เราจะทำความเพียร โดยรูปแบบต่างๆตามแนวทางของสมถกรรมฐาน หรือตามแนวทางของ ฌาน หรือตามแนวทางของวิปัสสนา แนวทางที่เราจะเดินมีอยู่แค่นี้ สมถกรรมฐาน หาที่พิงก่อน เราจะเอาอะไรมาเป็นที่พิง จะเอาพุทโธธัมโมสังโฆหรือจะเอา พุทธานุสติธัมมานุสติสังฆานุสติ หรืออานาปานุสติ เราทำอะไรก็ได้ ไม่แตกต่างกันกับแมว มันจะเป็นแมวสีอะไรก็ได้ ขอให้มันกินหนูให้เราได้ก็พอแล้ว เพราะเราต้องการหนู กำจัดหนูไม่ให้มีในบ้านของเรา แมวน่ะมันจะเป็นสีอะไร เราจะไปเอาแมวสีสวาทเราจะไปเอาแมว ที่มีมงคลอันล้ำเลิศ กลัวเราจะไปหาแมวชนิดนั้น มาได้นะ ทรัพย์สมบัติในบ้านมันหมดไปแล้ว หนูกินหมดแล้ว นั่น มันจะเป็นแมวอะไรก็ได้ขอให้มันมาจับหนูให้เราได้แค่นั้น คำบริกรรมภาวนาเราจะเอาอะไรก็ได้ ธรรมะคำสั่งสอนของพระเจ้ามีถึง แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ อย่างกรรมฐานห้า หรือทำกรรมฐานสี่สิบข้อ หรือสติปัฏฐานสี่ มันมีแนวทางการปฏิบัติ ฉะนั้นในเมื่อมันมีแนวทางของการปฏิบัติแบบนั้นไม่ต้องไปสนใจ ไม่ต้องไปสนใจกับคำพูดของครูบาอาจารย์ไม่ต้องไปสนใจกับใคร ใครจะพูดให้ไปถึงไหนก็ให้เขาพูดไปเรื่องของคนอื่นเขา เราทำหน้าที่ของเราคือดูใจของเรา มันตั้งมั่นแล้วหรือยัง มันข้าม โลกธรรมได้หรือยัง หรือมันข้ามเวทนาได้หรือยัง นี่คือตัวปัญหา ไม่ได้ไปอยู่ที่คำพูดของคนอื่นนะมันอยู่ที่ใจของเรานี่ ปัญหาอยู่ที่ใจของเราเอง ในเมื่อปัญหามันอยู่ที่ใจของเราเองนี่เราก็ดูใจของเรานี่ ไม่มีเวลาที่จะไปดูคนอื่น ไม่มีเวลาที่จะไป พูดคุยกับคนอื่น ตั้งสติของเราไว้ตลอดเวลานี่ ฉะนั้นการทำงานในด้านสมาธิภาวนา เราลองเป็นคนโง่ดูสิ ทุกวันนี้มีแต่คนฉลาดทั้งนั้นนะ มีแต่เจ้าทิฏฐิเจ้ามานะเจ้าอาสวะเจ้ากิเลส มีแต่เจ้าความโลภความโกรธความหลง มันเป็นความฉลาดของกิเลสทั้งนั้น ลองเป็นคนโง่ดูสิว่าไม่ให้กิเลสเหล่านี้มันมาปกคลุมจิตใจของเรา กำจัด สิ่งมัวหมองต่างๆพวกนี้ออกไปจากใจของเรา ให้มันมา อยู่กับพุทโธอย่างเดียว หรืออยู่กับคำบริกรรมภาวนาเราจะเอาอะไรก็ตามเป็นคำบริกรรมภาวนา เราจะเอาอานาปานุสติคือกำหนดลมหายใจเข้าลมหายใจออกก็ดูเฉพาะลมหายใจเท่านั้น ไม่ต้องไปคิดอย่างอื่น หรือเราจะดู ร่างกายของเราส่วนใดส่วนหนึ่ง ส่วนที่เรามองเห็น เรามองเห็นหนัง หรือเรามองเห็น กระดูก กระดูกก็ดูที่ที่เล็บ นั่น มันก็เห็นอยู่แล้วกระดูกเหมือนกัน เล็บก็เป็นกระดูกเหมือนกัน ฉะนั้นดูอันใดอันหนึ่งให้มันแจ้งในสัจธรรมทั้งสี่เท่านั้น แจ้งในอะไรแจ้งในทุกข์แจ้งในสมุทัย แจ้งในมรรค แจ้งในนิโรธนั่น ฉะนั้นถ้าหากเราเข้าใจธรรมะคำสั่งสอนของพระเจ้าจริงๆแล้วไม่ต้องไปทำอะไรมากมายเลย ทำความสงบให้มันเกิดขึ้นมาสักหนึ่งนาทีเสียก่อนดูสิ เราจะกำหนดจิตของเราไม่ไปทางไหนไม่ออกไม่เข้าไม่ไปข้างหน้าข้างหลังข้างบนข้างล่าง อยู่นิ่งๆลองดูสิสักหนึ่งนาที มันอยู่ได้ไหม มันอยู่ไม่ได้มันไปตามอะไรไปตามรูปตามเสียงตามกลิ่นตามรส หรือไปตามอารมณ์ต่างๆนั่นที่มันไป มันไปมานี่นานเท่าไหร่แล้ว กี่ภพกี่ชาติมาแล้วที่จิตเราปล่อยไปอยู่อย่างนั้น มาชาตินี้เรายังจะต้องมาปล่อยให้มันไปอีก ฉะนั้นเรา จำกัดมันดูไม่ให้มันไปไหน ตั้งสติสัมปชัญญะไว้ตลอดเวลา ฉะนั้นถ้าเราตั้งสติสัมปชัญญะของเราไว้ตลอดเวลาแล้วบัดนี้มันไม่มีทางที่จะไป มันก็สงบ ใจ ทุกวันนี้มันไม่เป็นอย่างนั้นไปเอา รูปเอาเสียงเอากลิ่นเอารสเอาอะไรนู่น มาเป็นอารมณ์ไม่รู้จะเอาอะไรบ้าง ธรรมะคำสั่งสอนของผู้เจ้าก็มีถึง แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ เดี๋ยวเราจะไปเอาอะไรจับอันนู้นหน่อยจับอันนี้หน่อย แต่ละวัน ไม่ได้จับอันใดอันหนึ่งให้มันจริงลงไป ให้มันประจักษ์ลงไปที่ใจของเราเท่านั้นอย่างเราดูกายเราก็ดูเหตุเฉพาะกาย เราดูลมหายใจเข้าออกก็ดูเฉพาะลมหายใจเข้าออก จิตมันมีที่พิงมันก็ตั้งมั่นได้ เมื่อจิตมันมีที่พิงแล้วมันตั้งมั่นได้แล้วมันก็วาง ได้ จิตไม่มีทางที่จะหวั่นไหวไปตามอารมณ์ต่างๆเพราะมันมีการตั้งมั่นได้แล้วนั่น ฉะนั้นในเบื้องต้นอันนี้เนี่ย เราจะต้องทำความเข้าใจกับตัวของเรา ในภาคปฏิบัติ คนทุกวันนี้ไม่เข้าใจนะ ยังมีคนมาวันนี้เราให้ดูไอ้ ไอ้นั่นยังดูไม่เป็นเลย ไม่ใช่ว่าจะเข้าใจภาษาคนนะคนทุกวันนี้ ไม่ได้เข้าใจภาษาคน ให้ดูอะไรก็ไม่รู้หรอก ก็หาไม่เห็น เนี่ย ทั้งๆที่หนังสือนั้นมีไม่กี่หน้า ฉะนั้นวิธีการคิดมันคิดมากเกินจนกระทั่งว่า ตัวเองก็หลงในเงาของตัวเองนั่นนั่น ไม่ได้ไปหลงอันอื่นหลงเงาของตัวเองหลงความรู้ของตัวเอง เพราะตัวเองรู้มามาก ในการฟังเทศน์ฟังธรรมก็รู้มามาก แต่รู้มามากนั้นมันไม่แจ้งในสัจธรรมทั้งสี่มีประโยชน์อะไร ในความรู้เหล่านั้น
ร่วมทำบุญถวายปัจจัยสนับสนุน โครงการของหลวงปู่สาครธรรมวุโธได้ที่ ธนาคารกรุงไทยสาขาทองผาภูมิ เลขที่บัญชี เจ็ด หนึ่ง แปด ศูนย์ สาม หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง